สวัสดีครับผมนายออมจากช่อง Chopginpla นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นในส่วนของตัว Add-on Op dirt หลังจากที่ผมได้พูดไปในคลิปสั้นที่ผมอาได้ทำการทำลงในช่องก็คือผมจะมาเล่นใน Op dirt เนี่ยให้จบมังกรนะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นในส่วนของตัว mod นี้นะครับผมเอ้ยจะเรียกว่าเป็น mod ไม่ได้สิเรียกเป็น Add-on ดีกว่า ก็อันนี้ผมก็ได้เริ่มแบบเริ่มหาของจากการขุดดินทีละอย่างนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตรงนี้คือเราต้องหาแบบหาทีละชิ้นนะครับเพราะว่าของที่มัน drop จากดินมันมีหลายอย่างมากๆทั้งพวก Obsidian ที เอ็น ที แบบ ที่ชุบอะไรต่างๆคือผมก็ต้องมานั่งคัดแยกทีละอย่างเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยคือแบบอันนี้ผมจะต้องกรอนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าผมไม่กรอเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาในส่วนของตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันต้องแยกของต่างๆไหนจะหาชุดเกราะเพราะว่าเกราะแต่ละอย่างอ่ะผมขออธิบายก่อนเลยคือเกราะแต่ละอย่างอ่ะ option มันไม่เหมือนกันคือการ enchant แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเลยซึ่งผมก็ต้องมานั่งแยกหา option ที่มันใช่แล้วแบบหาที่ผมรู้สึกว่าเออใส่แล้วมันเข้ากับสไตล์เขาเนี่ยผมผมก็อาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึง ในส่วนของช่วงแรกผมก็อาจจะต้องกรองหน่อยเพราะว่ามันหมดเวลาไปกับตรงนี้เยอะมากคือกว่าแบบพอผมจะได้เริ่มแบบทำประตูโลกจริงๆก็แบบไปครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะจนช่วงแรกก็เลยแบบอาจจะต้องเสียเวลาในการกรอไปนิดนึงนะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแบบ ช่วงที่ผมหาของต่อนะครับเพราะว่าคือของที่ได้ตรงนู้นอ่ะมันทำไปเรื่อยแล้วมันค่อนข้างจะแบบกระตุกหรือหน่วงนิดนึงมันทำให้ frame rate ร่วงหลังจากที่ผมหาของเสร็จผมก็มาทำสองประตูโลกต่ออันนี้ก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
แต่เราไม่มีเหล็ก เราไม่มีเหล็ก เราไม่มีเหล็ก เราไม่มี flint and steel เราไม่มีอะไรเลย เฮ้ยธนูไฟได้ป่าวะ เอาธนูไฟจุดใส่ไผ่อะ ไผ่มันติดไฟปะ โอเคไม่ติด เราต้องหาเหล็ก เหล็ก
จากที่ผมได้ทำการหาเหล็กและหา flint and steel มาได้ผมก็เข้านรกก่อนอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือผมได้เสียเวลากับการยิงธนูไฟเพื่อให้มัน ประตูนรกมันติดเสียเวลาไปนานมากกับทำตรงนั้นผมก็เลยแบบลงทุนไปหาเหล็กครับ flint and steel มาแล้วก็เพื่อจะได้เป็นนรกที่หนึ่งหลังจากที่มานรกแล้วผมก็ได้แบ่งกันในส่วนของน้องบอสว่าเออเดี๋ยวผมจะไปหาในส่วนของตัวบาสลอตและส่วนน้องน้องบอสอาจจะไปหาในส่วนของ Enderman ซึ่งในส่วนของตรงนี้ตอนแรกผมจะไปด้วยกันแต่ทีนี้ไปไปมาว่าเออคือผมมันบินไปไกลเกินแล้วน้องเล่นในมือถือน้องบินตามผมมาไม่ทันผมก็เลยอ่ะบินไปเลยแล้วกันผมก็เลยอ่ะมาที่เจอ Netherite พอดีผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันเรียก Netherite หรือ Nether อะไรต่างๆนะผมก็แบบเผลอไปลงลาวาจนแบบต้องใช้ที่ชุบทีนึง แล้วผมก็เริ่มจากนั้นผมก็เริ่มฆ่ามอนแถวนั้นก่อนเพราะว่าถ้าไม่ฆ่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องยุ่งยากในการที่เราจะ กระพือปีกบินเพราะว่าผมเล่น Minecraft ได้ไม่ค่อยเก่งนะเวลาบินมันเลยค่อนข้างยากหลังจากนั้นผมก็เริ่มมาหาแบบ ฟาร์มในส่วนของตัวพวก Blaze Rod ฟาร์มพวกบอลต่างๆในรอบนั้นนะเพราะว่าเราต้องใช้ในส่วนของตัวเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเพราะถ้าไม่มี อี เอ็กซ์ พี แล้วผมก็ไม่สามารถแบบไปออฟชุดหลังจากที่ชุดมันพังได้เพราะว่าชุดมันพังง่ายมาก อันนี้ผมก็เริ่มแบบตีมอนเก็บเวลไปเรื่อยๆแบบทำนู่นทำนี่ไปอ่ะตรงนี้คือเสียเวลาเยอะมากครับผมในการหาแบบทั้งฟาร์ม Blaze Rod แล้วก็แบบพยายามเคลียร์มอนรอบๆอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือผมไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเตรียมของอย่างอื่นมาเลยอ่ะขนาดแค่แบบ flint and steel ผมยังหาค่อนข้างยากเลย ในส่วนนี้ผมก็เลยแบบอืม ค่อนข้างจะตีตรงนี้นานมากผมตีตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ฟาร์มวนๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ ก็หลังจากนั้นนะครับผมผมก็ได้มาช่วยน้องบอสฟาร์มต่อเพราะว่าในส่วนของตัว Blaze Rod อะมันได้พอแล้วอันนี้ผมก็เลยมาช่วยน้องบอสตี Enderman ต่อเพราะว่า Enderman ตรงนี้มันเรียกว่าเนี่ย Enderman ผมรู้สึกว่ามัน drop ค่อนข้างยากแล้วของที่มันได้มันน้อยมากตัว Ender Pearl อะผมก็เลยมาช่วยฟาร์มเพราะถ้าไม่งั้นอะถ้ามี Blaze Rod จำนวนมากแต่ Ender Pearl มีน้อยอะมันก็ทำ Eye of Ender ได้มันก็ทำในส่วนของตัว Eye of Ender ได้ไม่กี่ชิ้นก็เลยแบบเออมาช่วยน้องดีกว่า หลังจากที่ผมช่วยกันน้องไปสักพักหนึ่งน้องก็เริ่มแบบ อืมยืนนิ่งไปสักพักเหมือนน้องหาของอะไรเงี้ยอ่ะผมก็เลยแบบโอเคก็เลยตีไปก่อน ในส่วนนี้ผมก็อาจจะแบบเร่งเวลานิดนึงเพราะว่ามันเสียเวลามากแล้วหลังจากนั้นน้องก็เหมือนว่าหลังจากที่น้องหาหินอะไรมาแต่แล้วน้องก็เหมือนว่าจะต่อเป็นที่ฟาร์มหลบ Enderman ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเออตอนนี้มันก็ง่ายขึ้นแล้วอะไรเงี้ย พอตีกันไปสักพักผมก็เริ่มเช็คของแล้วว่าเออผมได้เยอะเท่าไหร่แล้วน้องก็บอกว่าน้องได้มาประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดอันผมก็เลยแบบโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับเลยก็ได้เพราะว่า Eye of Ender เราค่อนข้างเยอะแล้ว ที่กลับมาโลกปกติอ่ะผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออ ผมรู้สึกว่าเออในส่วนของตรงนี้เราอาจจะต้องหาของก่อนนิดนึงเพราะว่าของเราอ่ะโดนใช้ทรัพยากรในส่วนของตรงนั้นไปเยอะมากอย่างไอ้แบบพลุอะไรเงี้ยที่เราใช้ไปในส่วนของการลงนรกไปอ่ะผมใช้ไปเป็นแบบเป็น stack เลยอะไรเงี้ยมันเสียไปเยอะมากแล้วไหนจะชุดที่ใกล้จะพังอีกก็เลยแบบ อืมหาของกันตรงนี้ก่อนดีกว่า ฟาร์มกันอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก็ หาของซ่อมชุดนู่นนี่นั่นดู orb อีกคืออย่างที่ผมบอกว่า orb มันเยอะมาก enchant แต่ละอย่างที่มันมันมีในชุดอะมันไม่เหมือนกันแล้วกว่าจะหา enchant ที่มันใช่อะคือมันค่อนข้างจะแบบยากอะเพื่อนๆมันยากมากๆเลย ก็หลังจากที่ผมได้ทำการเอ่อซ่อมของซ่อมอะไรเสร็จหาของเพิ่มเติมเสร็จผมก็ได้ทำการเริ่มที่จะไปหาในส่วนของเอ่อทางที่จะไปในส่วนของการตีมังกรหลังจากตรงนี้ผมก็ได้แบ่งกับน้องบอสไปคนละครึ่งในส่วนของ Eye of Ender แล้วก็ได้สำรวจคนละครึ่งซึ่งในส่วนระหว่างทางที่ผมตามหาผมก็รู้สึกว่าเออ มัน ไม่คิดว่าแบบเออในส่วนของทางที่จะไปหามังกรแม่งจะอยู่ใต้น้ำเพื่อนๆและแม่งก็อยู่ใต้น้ำจริงๆด้วยหลังจากที่ผมหามาสักพักแล้วคือแบบ เออโอเคในเมื่อแม่งอยู่ใต้น้ำกูขุดลงไปก็ได้ในส่วนของตรงนี้ผมก็ทำการเคลียร์มอนรอบๆก่อนเพราะว่าผมลงกับน้องบอสก่อนที่ผมจะลงไป สักพักหนึ่งโอเคพอน้องบอสมาแล้ว จากนั้นผมก็ได้เริ่มขุดลงดินเดี๋ยวในส่วนของตรงนี้ผมอาจจะใช้เป็นเสียงผมในคลิปที่ผมได้อัดไว้นะครับผม
อยู่ในนั้นนะพี่ขุดลงมาแล้ว หาชื่อพี่ดู อ่ะกดออกเฉย อะไรมา เกม cast what the fuck เข้าใหม่ได้ไหม ถ้ามันอยู่ลึกขนาดไหนวะ
ก็หลังจากที่ผมขุดลงมาด้านล่างสุดอะผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออทางอะถ้ำในส่วนของตรงเนี้ยมันค่อนข้างใหญ่ ซึ่งผมก็สำรวจกับตัวของน้องบอสไปประมาณครึ่งชั่วโมงผมบอกเลยว่าผมสำรวจผมเสียเวลาในการสำรวจตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งแน่นอนว่าในครึ่งชั่วโมงในครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็หาในส่วนของทางไปตีมังกรไม่เจอผมก็วนเวียนอย่างนั้นจนแบบอุปกรณ์ผมพังทั้งโดน creeper ระเบิดโดนแมงมุมตีทุกอย่างคือผมโดนทุกอย่างนี้หมดเลยทั้ง silverfish คือฝูงผมโดนฝูง silverfish รุมยำเยอะมากแน่นอนว่ามันทำให้ชุดเกราะผมกับน้องบอสมันพัง จนท้ายที่สุดอะคือผมกับน้องบอสก็โอเคเดี๋ยวเราอาจจะต้องขึ้นไปข้างบนก่อนซึ่งในส่วนตรงเนี้ยผมก็ได้ทำการแบบเออทุบทำนู่นทำนี่เผาเล่นอะไรเงี้ยไปเพราะว่าผมไม่มีทอร์ช หลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่าเออเออโอเคมันเริ่มไม่ไหวแล้วแล้วน้องบอสชุดเกราะน้องบอสก็จะพังก็เลยว่าเออสนใจขึ้นไปข้างบนดีกว่า หลังจากที่ผมเอ่อขุดดินทะลุขึ้นมาด้านบนเสร็จผมก็ได้เริ่มในส่วนของตรงเนี้ยผมก็จะหาของต่อเพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกว่าชุดเกราะ Netherite ผมไม่เข้าใจว่าแบบเออทำไมมันถึงได้แบบเปราะมากคือชุดเกราะ Netherite มันบางมากทุกคนคือแบบมันโดนตีนิดๆหน่อยมันก็คือพังแล้วทีเนี้ยผมก็ต้องมานั่งหาของใหม่ เพื่อที่จะแบบไปตีในส่วนของตัวชุดอะเพื่อซ่อมอะอืมก็เดี๋ยวในส่วนนี้ผมขอ skip ไปเลยแล้วกันนะทุกคน
เปลี่ยนใหม่ดีกว่าว่าสี่ทุ่มมาเหรอไว้ไหว
ไม่ เรื่อง
ได้ตรงไหนวะ บอสอย่าเพิ่งลงมานะพี่จะ ระเบิดถ้ำนิดหน่อย
ลงมา
พี่ขี้เกียจเดินหาละ พี่จะใช้ทางลัดละ ก็คือการระเบิดถ้ำไปเลย
โกงอีกอ่ะ
ไม่ได้โกงกูแค่ระเบิดถ้ำทิ้ง จะได้หายง่าย ไม่ได้ใช้ game mode เขาเรียกว่าใช้เทคนิค
อืม
เรียบร้อยกูไม่ต้องจุดไฟอะ บอสถ้าบอสเจอ ที เอ็น ที บอสหยิบมาเยอะๆนะ
ตอนนี้มีแค่บอสอะ
อืม นิกกี้มันเบื่อง่าย เป็นปกติ
แต่ดูแต่ทรงก็
อ่ะบอสพี่เจอละ ไม่ต้องระเบิดละ มาเลยบอส พี่เจอละ โอชิบหายแล้วกูยิงโดนระเบิด
หลังจากที่ผมได้ถลุงถ้ำเสร็จผมก็เจอในส่วนของตรงนี้ และแน่นอนว่าหลังจากที่ผมเจอในส่วนของตัวทางที่จะไป หามังกรนั่นสักทีนึงผมก็ได้ทำการแบบเออ warp ไปเลย คือผมไม่ได้แบบไม่ได้อะไรกันเลย ผมก็ warp ไปเลยแล้วสุดท้ายตอนตอนจนตอนเนี้ยคือน้องบอสจะเริ่มต่อบล็อกมาด้วย ผมก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละ ครึ่งนะก็คือเดี๋ยวน้องบอสไปทำลายในส่วนของตัวผมไม่เรียกผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าหัวใจมังกรหรืออะไรอะก็เออแบ่งกันมาทำลายเทนเนสซึ่งเราก็จะทำงานกันเป็นทีม หรือเปล่า อันนี้ผมรู้สึกว่ามันมันมันไม่น่าจะเป็นทีม น่าจะเป็นใครตัวใครตัวมันมากกว่า แบบเออเราได้ทำการแบบต่อบล็อกกันไปเรื่อยๆต่อบล็อกกันไปเรื่อยๆมันก็แบบเออใกล้ถึงผมก็แบบรีบต่อไปเลย เพราะว่าในส่วนตรงนี้ถ้าเราไม่รีบตีหัวใจเราก็จะโดนมังกรโฉบจนแบบจุดเกาะเราพัง อันนี้ผมก็ได้ปายา buff strength อ่ะให้กับผมและน้องบอสไป จากนั้นผมก็ได้เริ่มเริ่มทำการเอา test ก่อนว่ามันยิงทะลุตรงนี้ไหม ซึ่งแน่นอนว่า ไม่ มันไม่ทะลุ ผมเสียเวลาฟรีกับการยิงไอ้ตรงนี้ไปประมาณแบบสักพักเลย เดี๋ยวแต่ในส่วนของตรงนี้ผมอาจจะ กอไปก่อนนะ เพราะว่าผมใช้เวลาในการเคลียร์หัวใจข้างบนนานมาก คือด้วยความที่แบบเออผมอะขี้เกียจต่อบล็อกไง เพราะว่าบล็อกทั้งตัวผมมันมีแค่ obsidian แล้วผมอะขี้เกียจต่อมันเปลือง ผมไม่รู้ว่าแบบเออมันจะแบบมันจำเป็นต้องใช้ในตอนอื่นไหมอะไรเงี้ย ก็อย่างที่ผมบอกคือผมไม่เคยมาเคลียร์ Ender Dragon เลย ผมเพิ่งจะมาเป็น mod นี้ mod แรกที่ผมได้ทำการเคลียร์ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ รับชมตามปกติได้เลยครับ
เข้ามัน Enderman Enderman อืม มันทอง ตีมันตีมัน ตีมันตีมัน โอ้โอ้มันตด เออสวย นี่กูต้องเก็บไข่มังกรแบบไอ้นั่นปะเนี่ยต้องเอาพิสตันขยับปะเนี่ย หรือว่าเก็บได้เลย What? มันต้องเอาพิสตันปะเนี่ย อ๋อต้องทุบไปงั้นเหรอ เยส เยสแล้วมังกรเหรอ มังกร เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่กูเล่น Minecraft จบซีรีส์นะ
สำหรับคลิปในส่วนของตัว Add-on Op dirt นะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามในส่วนของช่องผมด้วยนะครับผมผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาใหม่ๆแล้วก็พยายามจะปรับปรุงในส่วนของเนื้อหาต่างๆทั้งแบบเสียงทั้งการตัดต่อต่างๆก็ฝากเพื่อนให้กำลังใจด้วยผมถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ติชมกันได้นะผมก็จะพยายามหาข้อมูลหรือแบบทำคลิปให้มันออกมาดีกว่าเดิมนะผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ